สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ ผมบ่าวลือจากอีสานบ้านสามพร้าว กลับมาพอพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ คือเก่าครับสานกระติบข้าวลายงามๆมื้อนี้สิเป็นลายรูปหัวใจครับลาย หัวใจ อันนี้ก็สิเป็นหัวใจใหญ่กว่าที่เฮาสานมาครับ อันก้อนก็สิเป็นดวงน้อยๆครับ อันนี้ก็สิเป็น นี่แหละครับนี่ มันสิใหญ่กว่าเนาะให้เบิ่งชัดๆเลยครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมา เริ่มจังไดขึ้นจังไดจักหมู่จักเส้นครับนี่เดี๋ยวเฮาก็สิบอกรายละเอียดต่างๆ ไว้ในคลิปนี้เลยครับนี่ อันนี้เป็นการ ผสมสีตอกนะครับเนาะเฮาบ่ได้เอาสีล้วนสีใดสีหนึ่งคือ เฮาผสมเข้าไปครับ มันจะได้เป็นสีสันสวยงามอีกแบบหนึ่งครับนี่ ก็มี เขียว มีแดง น้ำเงินแล้วก็ม่วงครับนี่ เหลืองเขาเอาเป็นพื้นครับ แต่ละสีนี่ที่เฮาผสมเข้ามานี่ครับอย่างนี้นะครับเนาะเขียวนี่ก็6เซนครับ3คู่ทั้งหมดนี่สิเป็น30คู่ครับ30คู่มันก็สิ60เซนเนาะเฮานับเป็นคู่ครับ บ่ได้เป็นหมู่ครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการสานเลยครับเฮาก็สิเอาแบบนี้เปียบเลยครับนี่สานอันนี้เฮาสานเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็ จับขึ้นมาเลยครับนี่ เส้นใดเส้นหนึ่งครับนี่ ก็ ด้านล่างคือสีเหลืองครับนี่เส้นข้างล่างครับเนาะ ปล่อย เส้นเหลืองนี่ครับ2เส้นนี่ปล่อยไว้ครับนี่ แล้วก็ปล่อยเขียวลงไปครับนี่เส้นข้างบนนี่ปล่อยไปเท่าละ2เส้นนะครับเนาะให้มันทับ เหลืองข้างล่างนะครับเนี่ย2เส้นครับเส้นแรกของเขียวนี่ครับทับเหลือง2เส้นเส้นที่2นี่ทับ3ครับนี่ เฮาก็สานไปรอบพุ้นล่ะครับ ให้มันครบรอบ หลังจากที่เฮาสานไปรอบหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ มันครบรอบพอดี เฮาก็สิมาขึ้นแถวที่สองครับนี่ ตอกมันจะออกมาเป็นคู่เป็นคู่เนาะครับเนาะนี่ คู่นี่ครับ นี่คู่ เฮาจับคู่ใดคู่หนึ่งครับ นี่คู่ใดคู่หนึ่งก็ได้ครับ นี่เอาเส้นนอกครับ แล้วก็ปล่อยเส้นน้ำเงินนะครับ เส้นน้ำเงินด้านล่างนี่ไปเส้นหนึ่งครับนี่ แล้วก็ปล่อยเส้นเหลืองลงไป ทับเส้นน้ำเงิน แล้วก็ปล่อยเส้นน้ำเงินครับนี่ ให้มันทับเส้นเหลืองครับ แล้วก็งัดเหลืองขึ้นมา แล้วก็ปล่อยเส้นแดงลงไปครับนี่ แล้วทีนี้เฮาก็ปล่อยเส้นนี้ลงไปนำครับนี่ ปล่อยเส้นต่อเส้นนี้นะครับนี่ ต่อเส้นสีเหลืองเส้นแรกเป็นเส้นที่สองครับนี่ อันนี้ก็คือกันครับ เส้นต่อมากับ เหลืองทับน้ำเงินครับ ทับเส้นแรกนี่ครับนี่ ทับลงไปแล้วก็ปล่อยน้ำเงินครับ ทับเหลือง งัดเหลืองขึ้นมา แล้วก็ปล่อยน้ำเงินลงไปครับ แล้วก็ปล่อยเหลืองลงไปอีกครับ เส้นหนึ่ง เบิ่งบัดนี้ครับนี่ เส้นเหลืองเส้นนี้นะครับ เส้นที่ยาวๆนะครับเนาะ มันทาบยาวๆ มันต้องข้ามหาครับ ข้ามเส้นน้ำเงินหรือเส้นข้างล่างนะครับ นี่ ห้าเส้น มันสิออกมาลักษณะนี้ครับนี่ พอเราสานไปแล้ว ปล่อยลงไป ปล่อยเหลืองไปทับครับ ทับน้ำเงินแล้วก็ปล่อยน้ำเงินลงไป ทับเหลืองแล้วก็งัดเหลืองขึ้นมาครับ แล้วก็ปล่อยน้ำเงินลงไปแล้วทีนี้ปล่อยเหลืองลงไปสองเส้นครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ ออกนั่นแล้วครับเนาะ ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ อันนี้ก็เป็นตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ลายนี้ก็สิมาเป็นลายนี้ครับนี่ เดี๋ยวเราก็สานไปจนรอบพี้ละครับ หลังจากที่เราสานรอบแล้วเนาะครับเนาะนี่ สานได้รอบแล้ว ทีนี้เราก็สิมาขึ้นต่อไปเนี่ยครับ สานต่อไป มันก็สิเป็นตรงนี้เนาะครับนี่ เราสานไปรอบหนึ่งแล้ว ได้รอบแล้วครับนี่ ทีนี้เราก็สิมาขึ้นตรงนี้แล้วครับนี่ ขึ้นตรงนี้แล้วก็สิขึ้นลายเวียนครับ แล้วก็สิมาขึ้นลายนี้ครับนี่ ลายรูปหัวใจ ตอนนี้เราสานมาถึงขั้นตอนนี้แล้วครับนี่ เราสิมาขึ้นตรงนี้ครับนี่ แล้วก็เป็นลายเวียนเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันสานต่อไปเลยครับ มันขึ้นมาทีละคู่เนาะครับเนาะ ทีละคู่แบบนี้ เราก็จับเส้นนอกครับนี่ จับเส้นนอก แล้วก็ข้ามสองครับนี่ ทับสองไว้ครับนี่ แล้วก็ปล่อยลงไป ไล่มาเทื่อละเส้นครับ ทับสาม แล้วก็ทับสอง มันสิมีอยู่ทับสอง ทับสาม ทับสอง ทับสาม แบบนี้นะครับ ให้มันลงเทื่อละช่อง เทื่อละช่องเนาะ บ่ต้อง มันก็สิเรียงกันแบบนี้ครับนี่ ถ้ามันลงเทื่อละช่อง ไล่ลงมาเทื่อละช่อง มันก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ นอกจากว่าตอกซ้อน ตอกทับกันแบบนี้ มันไปลงช่องเดียวกันแบบนี้ มันก็ เฮาก็เบิ่งเอาครับ สอง สาม สอง แล้วก็สานไปจนรอบเลยครับนี่ ครบรอบแล้วเนาะครับเนาะนี่พอเขาสานไปครบรอบนี่ทีนี้เขาก็จะมาขึ้นลายเวียนครับนี่ ถ้ามันจัดบ่อยู่นะครับเนาะตอกมันแห้งมันก็จัดบ่อยู่บัดนี้มันจะตอกมันจะคายโตออกบัดนี้เขาก็ฉีดน้ำครับนี่เอากระบอกน้ำมาฉีดฉีดฉีด บอกน้ำที่รีดผ้านะครับฉีดน้ำเนี่ย ทีนี้เขาก็มาขึ้นลายเวียนครับ ลายเวียนก็เป็นลายพื้นฐานลายสองพื้นฐานของการสานติบเข่าเนาะครับเนาะ ไล่ลงไปครับนี่ ข้ามสองข้ามสองเท่าละ เส้นเท่าละเส้นครับ ครับลายเวียน ลายเวียนกับสานครบรอบแล้วเนาะครับเนาะทีนี้เขาก็สิมาขึ้นตรงนี้แหละครับนี่ เขาก็ลายเวียนนี่ครับ ทีนี้เขาก็สิมาขึ้นเป็นลายรูปหัวใจเนาะครับนี่5 เซนครับนี่เหลืองเส้นแรก เหลืองเส้นที่สองครับเส้นหนึ่งแล้วก็ลอดไปสามครับ ขึ้นมานี่ครับ เหลืองเส้นที่สาม ทับ ก็ ไปน้ำเงินทับเหลืองแล้วก็เอาขึ้นมาครับแล้วก็มาลงช่องเดียวกันครับนี่ นี่ครับ เหลืองเส้นที่สี่ ไปลงไป แล้วก็ น้ำเงินไปทับ ทับเหลืองขึ้นมาแล้วก็ทับน้ำเงินครับ เหลืองเส้นที่ห้ากระทับไปสามเส้นเลยครับนี่ลงช่องของมัน ไปหา นี่ครับ กระสานไปจนรอบพุ่นแล้วเนาะครับเนาะมันก็สิเป็นแบบนี้นะ อันนี้เขากระสานไปรอบแล้วเนาะครับเนาะนี่ สานไปรอบที่ต่อไปเขาก็สิมาขึ้นตรงนี้ครับขึ้นแบบนี้แหละครับนี่ ขึ้นแบบนี้แล้วก็สิสานไล่เวียนแล้วก็สิเป็นม้วนเก็บขอบ เราก็เลือกตรงนี้แหละครับนี่ ตรงปลายเนี่ยครับนี่เสร็จนี่แหละครับนี่ ก็ ขามสองครับนี่ สองแล้วทีนี้เขาก็ไล่มาเลยครับนี่ ไล่มาเท่าละช่องเท่าละช่องครับนี่